คำนวณภาษีไม่เป็น ต้องเริ่มยังไงคะ วันนี้ค่ะลิศราสรุปให้ง่ายๆ 3 ขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนะวันนี้คุณจะต้องรวบรวมรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยค่ะ จากทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่มันเป็นชื่อของคุณค่ะ คุณรวมออกมาเป็น 1 ก้อนนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือคุณจะต้องนำค่าใช้จ่ายค่ะมาหัก ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้คุณสามารถเลือกได้2 choice choice แรกก็คือคุณสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง แต่ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันต้องในกรณีที่คุณมีการทำบันทึกรับจ่าย เรียบร้อยมีการเก็บเอกสารทุกอย่างที่มันเป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างอย่างครบถ้วนนะคะ คุณสามารถเลือกใช้หักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ค่ะ และในกรณีที่คุณไม่ได้เก็บหลักฐานเอกสารอะไรไว้เลย ไม่ได้ทำบันทึกรับจ่ายอะไรทั้งสิ้น คุณจะต้องเลือกการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่าย ซึ่งสรรพากรเนี่ยเขาให้คุณเหมาจ่ายได้ 60% นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรเลยค่ะ แล้วมาในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ คุณจะต้องหักตัวค่าลดหย่อนค่ะ ซึ่งค่าลดหย่อนเนี่ยคุณสามารถที่จะ search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะว่าค่าลดหย่อนประจำปี 2564 มีอะไรบ้าง เขาก็จะเป็น list มาเลยนะคะ คุณก็จัดเตรียมตามนั้นได้เลยอย่างเช่นนะคะ ตัวประกันชีวิตดอกเบี้ยบ้านบุตรภรรยาต่างๆตรงนี้นะคะ คุณเตรียมหลักฐานทั้งหมดนะคะ 3 ข้อ ข้อแรกค่ะ รายได้ทั้งหมด 2 นะคะ ค่าใช้จ่ายค่ะ 3 ก็คือค่าลดหย่อน พอคุณเตรียมหลักฐานเอกสารทั้งหมดรวมถึงข้อมูลทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ย วิธีการต่อไปก็คือคุณเลือกค่ะว่าคุณจะไปช่องทางไหนนะคะ ช่องทางแรกก็คือในเมื่อคุณมีข้อมูลทุกอย่างแล้ว คุณสามารถยื่นได้เองในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ เป็นการยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ข้อที่ 2 ก็คืออาจจะทำไม่เป็น คุณอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ หรือไม่มีความรู้พอเนี่ย คุณสามารถที่จะนำหลักฐานทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยไปยื่นที่เจ้าหน้าที่สรรพากรใกล้ๆบ้านคุณได้เลยนะคะ แล้วข้อที่ 3 ค่ะ คุณอาจจะต้องหาทางสำนักงานบัญชี หรือคนที่ปรึกษาในเรื่องของบัญชีนะคะ ที่ทำการยื่นภาษีให้คุณได้นะคะ เอาง่ายๆค่ะนะตอนนี้คุณสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าคุณจะไปช่องทางไหนที่คุณจะสะดวกใจมากที่สุดนะคะลิศราหวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้คุณนะคะ เข้าใจและเห็นภาพในการคิดคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามากขึ้นนะคะ หากคนไหนยังมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ TaxEasyByArisara ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ